สวัสดีพี่น้องช่วงบ่ายอ่อนๆแก่ๆเนี่ยก็แล้วกันครับ
รีบไปให้ไกล อย่ารีบไปให้ไกล
ผู้ชายชีก็
โอ้ยเสียงอาจารย์แดง
สวัสดีผู้ชม 50ท่านนะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีคุณลูกค้าไพวัน ตาหยงนะคะ ขอบคุณพี่วันนะคะไปใส่คะมาจะส่งป่าจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้ตั้งให้ดูแลอยู่
ไปใส่นอจ้า
ดูแลอยู่รอ
พิมพ์พักนะคะมาจะส่งปลานะคะอุ้มตกใจแคปชั่น
ไปเลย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 
อัมพวันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีการนะคะ มาจะส่งปลาแห้งค่ะ
ไม่น่าแค่รอ
สวัสดีค่ะคุณแม่ลำดวนปราณีนะคะ
ไปเลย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 
นี่ไปให้ไกลผู้ชายขี้กอ ไปหาลูกไส้ตีเมซี่ลูกไส้ไปถ่ายหนังยุ่งเทพจ้าไม่ได้ไปน้ำกัน พบรักณภูหมู สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โมผู้พอ ย้อนทิ้งลงดอก
จบกันแล้วเนาะ ไม่ขอ หลอกลวง
โบสีแดงเป็นสี
สวัสดีพี่น้อง80คนเด้อ
ขอจอง
<coughs> โอ้ยไอเราได้อพี่น้องมาเนี่ย
ชีวิต
พูดเด้อพอกันพี่น้อง
ชอบจู
พอกันปีหน้าพูดอะไรแล้วจะได้ออกงานหลังออกพรรษาพี่น้องออกพรรษาเจอกันใหม่นะคะคิดฮอดเจซีกับลูกไส้ดี ลูกไส้ไทยหนังแล้วจะเลยมาบ้านเมซี่นะจ๊ะวันที่28
เบียนอยู่นี่
เอิร์ธสวัสดีครับ สวัสดีน้องเอิร์ธน้องดำจิรพรแก้วมงคลสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนปลาแห่งแดดเดียวเจซีก็แล้วกัน อันเพื่อรับปลาสินค้าแล้วท่านแห่งแน่ก็ไปตากเอาเองเนี่ยเด้อจ้า มาตำกันอย่างที่นี่ก็ตำกันเนาะโอ้ย
ซื้ออะไรอ่ะ
ขี่รถเมียงแค่ไหนเนาะ
โอ้ยนี่
ดูแลตัวเองแม่สี่แถวบ้านผมโควิดระบาด จ้าอันนี้ไม่ได้ยุตะทง สิริพร มูลโพทองคิดฮอดจ้า มือขึ้นลูกไส้พูดถึงเมซี่อยู่ด้วยจ้า
การเก็บเงินปลายทาง
มันเบาพื้นอีกแล้ว มันมักเบาพื้นด้วยบักฮานี่ สวัสดีผู้ชม100ท่านนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ได้พี่น้อง โอ้อินทผลัม แม่มึงมาดกแท้ ซื้ออินทผลัม
เด้อระวังผัวมาเด้อ
<coughs> มันชอบนินทาแม่นะไอ้หมูหยองนี่นิสัยไม่ดี อยู่กับพ่อแล้วพ่อชอบนินทาเดี๋ยวเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ จะดีดไข่ทั้งพ่อทั้งลูกเลย คิดฮอดแม่ด้วยครับคิดฮอดน้องเอิร์ธคือกันจ้า เอินดงพงไพ <coughs> ขายปลามันมาเนื้อจ้า สาวดอกดิน ทินดอกจาน กับพ่อได้ขายอยู่จ้ามือละ4-5 โลพ่อได้ขาด ขนม กำไรกับบ่หลายค่าส่งขนมมันไปกับบ่หลาย มันหมานเด้อ กันในมือละ100ก็บาท200ก็ดีก็อยู่ซื้อ อดเอา ออเดอร์รัวๆนะคะแม่สี <coughs> ขอบคุณเด้อสาธิตคอยกำลังใจแต่ว่า เปิดเบื้องรูปอันเกิดเปิดเบื้องอันหมอลำกับน้ำตาสิไหลคิดฮอดหมอลำเนาะ คิดฮอดเวทียามเทศกาลบุญบั้งไฟสงกรานต์ก็คิดฮอด คิดฮอดหมู่คิดฮอดแฟนเพลงคิดฮอดทุกคน แต่ว่าอีหยัง บ่แล้วก็สิให้เรียกตนเจ้าของเรียกตน เด็กน้อยหางเครื่องเรียกตนเด็กน้อยทีมงานทุกคนทุกคณะ บอกรักแม่จ้าลูกชายพะนาจ้า บอกยามใดก็สิให้ยามนั้นคิดฮอดหมู่เรียกตนอาชีพเจ้าของมื้อนี้ปลาหยังแน่ค่ะมีปลาคอมีปลาดุกมีปลาโหลดค่ะมีคือเก่า พุ่นล่ะเขาซ่าพุ่นล่ะจั่งสิพ้อกันพี่น้อง บ่ได้ไป เล่นซ่าแล้วพ่อเอกบูธบ่จ้าถ้าได้ฮอดคิวค่ะพี่น้อง <coughs> บ่เป็นจัง บ่เป็นหยังเจ้างัวหลายอยู่ข่อยบ่เป็นหยังดอกข่อยได้ตนเด็กน้อยหางเครื่องข่อยได้ตนทีมงานเว้าเรื่องข่อยข่อยบ่เป็นหยังดอก ได้ตนหมู่อาชีพนำกัน ได้ตนคอนวอยที่มาฝากชีวิตไว้กับโชเฟอร์พวกหางเครื่องนั่นน่ะ ผู้เจ้าสิมาคิดแต่ว่าข่อยอยู่ได้อยู่แล้วเรื่องข่อยนั่น ข่อยหมายถึงทีมงานทุกคณะทุกวงพูน คันบ่ได้ลำเขาจะเอาเงินใส่เลี้ยงครอบครัวเขา อยากกินปลาแม่ซีสั่งได้บ่จ้าสั่งทางแชทได้เด้อจ้า สั่งทิ้งแชทด้วยนะคะ <coughs> สั่งมื้อนี้ได้มื้ออื่นสั่งมื้ออื่นได้มื้อฮื้อ แม่นแม่น ว่าพื้นโต๊ะข่อยอยู่ได้อยู่แล้วผู้เดียวข่อย เรียกตัวเด็กน้อยพวก หางเครื่องพวกคอนวอยพวกตัดชุดพวกหลายๆหลายๆแผนกหลายๆคณะหลายๆวง ที่เขาเร่งเขา สิเอาอาชีพหมอลำนี่เป็นหลัก บอกไปแล้วเขาก็สิว่าดราม่าเนาะอาชีพอื่นก็มีเยอะแยะ ก็ใช่เพราะว่า อาชีพอื่นก็มีเยอะไงแต่ว่ามันกระทันหันไง สิไปขายอีหยังสิไปซื้ออีหยังสิไปเฮ็ดอีหยัง <coughs> คนอื่นเขาก็เดือดร้อนใช่ เดือดร้อนทุกคนล่ะพี่น้อง เจซี่เป็นคนบ้านใดจ้า พี่เครือวันโคตรบุตรนะครับเป็นคนบ้านกูพะโกนาสุวรรณภูมิ แม่พระ รักลูกทุกคนจ้า <coughs> บ่เคยสร้างคนจักเทียค่ะ คันเจซี่สร้างคนน่ะคือเอาปืนเยี่ยมไปยิงหอนเฮียเลยมันสิไกลไปได้กระซามคันสร้าง
ขออนุญาตเปลี่ยนแนวสักสองเพลงนะคะย้อนกลับสู่
แม่น่ารัก เลือดโตนเนาะ
แค่แฟนเก่า
จะมาเปิดเบิ่งยามใดก็สิให้ยามนั้นเลือดโตน
นะคะก็ด้วย แก้วไม่เก่าแม่เล่าคุณแม่เล่า
ก็สิมาอาศัยเฮ็ดนาเฮ็ดนี่ก็เราแล้งก็บ่เป็นราคา ข้าวน้ำซ้ำปลาก็เป็นราคา แม่นค่ะเจซี่สงสารน้องแดนเซอร์ แล้วจบ เป็นทุกอาชีพ เจซี่ข่อยขายของอยู่กรุงเทพก็เงียบคือกัน ก็จังว่า หัวเรียกโตนทุกคนว่าโอ้ย ประเทศอื่นเขาเศร้าบ่แล้วประเทศเจ้าของเขาต้องมาเริ่มมาเปลี่ยน อัน เปิดได้พอนายกขึ้นนี่ข่อยอยากได้ตีนเข้าไปแดกหน้ามันข่อยกันข่อยได้เปิดหนีข่อยแจ้งเขาได้ปิด ภายในสิ้นปีนี้จะฉีดวัคซีนให้หมดสิว่าตายเป็นก้อนติค้ามันคิดได้จังไหนบักภาคความข้อมันนี่ก็เลย ทหารมาจับกูซะละ อยู่บ้านพัก จากคนแม่อยู่บ้านพัก เกือบ40-50อยู่บ้านพัก คือไปไหนไม่ได้คือกักตัวไปก็กักตัวเพราะว่าหัวหน้าก็ต้องซื้อกับข้าวทยอยเข้าไปให้ บัดนี้รอบบ้านม่วงน่ะบ้านรอบบ้านพักก็เป็นโควิดไปไสบ่ได้ หัวหน้าก็ต้อง <coughs> ทยอยซื้อกับข้าวจากขอนแก่นเข้าไปให้ในบ้านพัก เทิงแต่ละตัวหัวหน้าเทิงแต่ละตัวลูกน้องจักอันไหนเป็นอันใด เด็กน้อยก็อยู่แต่ในบ้านพักออกไปไสบ่ได้ ก็มีแต่หัวหน้าซื้อกับข้าวไปส่งไปให้ บัดนี้คิดเบิ่งพ่อแม่เขาก็เป็นห่วงบัดนี้ลูกเต้าเขาเนาะ สิเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่า เป็นคือกันทุกอาชีพตอนนี้อยู่ยากคัก ในแถวบ้านเฮายังว่าอยู่ง่ายอยู่ในแถวภาคอีสานเฮายังว่าอยู่ง่ายยังว่าไปทงไปทาได้ยังอยู่ทงอยู่ทา <coughs> มีเถียงนาเถียงหยังอยู่ ให้พ่อพาทีมหยังอยู่บ้าน พักไลฟ์สดกับเต้าร้องเต้น มันก็จะคิดว่าน้องก็ว่าน้องก็ยากถ่ายเนาะน้องก็ยากติดละครติดหนัง ข่อยคิดนำหางเครื่องแดนเซอร์น้องโจ๊กน้อง นัด เฮ็ดเนื้อแห้งแม่จ้าครับบ่แนะนำเด็กน้อยว่าเฮ็ดเลยลูกทำเลยทีแรกก็ทำโล2โลก่อน <coughs> ถ้าเขาไม่ซื้อก็ทำกินอีกกันเองเลยว่าจั่งซี้ คิดคือกันแม่ซีเนาะ คือยาว <coughs> คือสิยาวอยู่ดอกมื้อนี้ ติดกัน 3,000 แล้วแม่ครับพี่เกษมโอ้ หนักใจเมื่อยใจนำ กรุงเทพแล้วพี่น้องกรุงเทพแล้วเนาะ เทิงสิมาบ้านก็บ่ได้ออกจากกรุงเทพก็บ่ได้จักสิกินสิอยู่จั่งใด
ยามแลงยามฟ้าสีงาม
ใจมันรักหัวใจอ่อน อยากไปแล้วอยากให้เล่าให้ฟัง ปลาอีหยังเห็นตากแดดอยู่ ปลาตากแดด เอาน้ำที่อร่อยที่สุดมาให้เจสิ น้ำอะไรอร่อยที่สุด ทอนเอาสับปะรดปั่น หวานๆนิดนึง วิลัมกับบอกกล้าไปใส่เมียนวันใหญ่วันใหญ่จะเจอแม่สีหน้าเวทีคิดถึงปีหน้าพอเด้อ เห็นว่าอยากเห็นบ่เห็นอยากเว้าดูบ่รู้ทน ได้ถึงมือใดคือกัน ในสิค่างวดรถนี่แหละโตการปลาอีหยังในตาแดดอยู่ค่ะปลาคอปลาดุกปลาหลนค่ะ สู้ๆจ้าอยู่เรียมันก็เป็นคือกันจักวัคซีนก็ยังบ่มีขีดคือกันโอ้ยสู้ๆเด้อพี่น้องทางเมืองนอกเด้อยังเป็นห่วงคัก บัดยามตายมาเขาเอาแตะดูกมาบ้านเด้หมู่อยู่เมืองนอก แล้วคือออกฮ้อนแขนวะ สลายอยู่บ้านข่อยก็ติดหลายคือกันเจซีอยู่ลาวไปไสบ่ได้เอ้าประเทศลาวก็ติดโควิดอยู่ติ น้ำอร่อยน้ำอะไรอร่อยสุดเจซี บ่สั่งใส่หลาย เห็นร้านเบิดกับไทยกูเบิดเนาะ เห็นไหม น้ำอร่อยสุดอร่อยทุกน้ำครับเพราะแม่ค้า แต่ว่าแม่ค้าหนายากต้องคอยแซ่บแม่ค้านี่แหละ
ข้างไว้แต่รอบนี้จัดให้ไม่หมด
อยู่แถวรังสิตปทุมกะหลายจ้าเจซีโอ้ยเนาะ ข่อยอยากมียาเนี่ยข่อยอยากเป็นหมอแล้วข่อยจะไปรักษาผัวได้ข่อยจะรักษาหมดเลย ขายอย่างไงเจสี่ปลาช่อนปลาช่อนโลละ400ค่ะอุดรกับอะไรที่กันจักบาท
ธิดาว่าชนะค่ะ
ไม่มี5 บาทอยู่ลงอยู่สละ5 บาทกูบัดนี้ พี่เนนทำงานอยู่สมุทรปราการสงกรานต์2 ปีแล้วไม่ได้กลับบ้านโคราชเอ้ามี4 บาทเจ้า หาเงินให้เขาก็ดี หาพอดีพอดี thank you ปลาดุก103โอ้อัน350ค่ะ ต้องการ อุบลกะหลายจ้าอุดร300แล้วโอ้ย101นี่ก็100กว่าแต่ว่าหลายสุดเป็นอำเภอศรีสมเด็จ แล้วก็อำเภอละคนสองคนก็ร่วมกันเป็น100กว่า
ชววิทอนหัวจั่ว
อยากเป็นหมอเนาะอยากเป็นรักษาคนเนาะ อยากปัวคน ย่านคนตายเพราะมันย่าน เจ้าของว่าย่านตายหรอกย่านน้องย่านหลานเจ้าของตาย สิโอ๊ย บอกมาสิให้เกซีเป็นหยังคือดำ บ่ดำไม่ได้เนาะตากปลาเลียเลียเบิด
ยกไว้ค่ะพี่น้องเรียนเชิญกันแล้วกันค่ะวันนี้วันบังเชิญขอตัวหนาเวทีโยหยอดก่อนน้ำกันเด้อ
ดำบ่ ตากปลาพริกปลาเนี่ยกันถึงแดดเนี่ยก็ดำ เป็นหลายแล้วจ้า <coughs> โอ้
ที่นคร
แม่สีแดนเซอร์อยู่ยังไงคะแม่ ช่วงก็มีงาน ก็อยู่บ้านพักประมาณ40-50 คนหัวหน้าก็ซื้อข้าวซื้อน้ำ <coughs> ไปให้ค่ะ สตึกไปใส่มาใส่กันยากโอ้ยามาใส่มาใส่เด้ออยู่หันละ อยู่ลาว200แล้วโอ้ ลาวนี่ร้อยไปจากไสนอจากไทยบ่ สู้ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคน บอกว่าก็เรียกตัวที่ให้ไปเมืองประเทศนั่นอินเดีย เขาตายเห็นไหม เรียกตัว รับทราบค่ะเจสี่ขายดีจังครับ ไม่ได้ขายดีค่ะขายปลา หมอลำสิรักษาคนเจซีรักษาจิตใจ ให้คนมีความสุขได้บุญหลายสาธุเด้อ ให้ได้บุญหลายๆเด้อสุผู้ทุกคนเด้อ ใครแม่นทั่วโลกนี่มันข่อยตายผู้หนึ่งแท้ไหนข่อยตายเลยเอาเห็นไหมใครว่าจะเศร้านี่ ข่อยยอมตายผู้เดียวเดียว ว่าถ้าทั่วโลกเศร้าเป็นโลกนี่ข่อยตายผู้หนึ่งข่อยยอมเลย เกซีอยู่สมเด็จ ดีครับเกซีอยู่สุวรรณภูมิ ปลาช่อนแดดเดียวโลเท่าไหร่โลละ400จ้าพี่หน่อยวิไล
ถ้าจะไปทำเขาเด้อเด้อ เชิญน้องไปยำยำแม่ทำไทยเชิญไปไหนไป
ต้นข้าวสตรี
ไปบ้านหอสร้างอย่าลืมนะพี่น้อง
รักแม่สี่ดูแล
เดียวยามหิวข้าว
ตัวเองด้วยค่ะฝากคิดฮอดเต้าหยองน้ำแม่ซีจ้า เมื่อวานนี่ก็โทรมาบอกข้าวกันข้าวเดียวดอกแม่ก็ยากขายปลา ลูกก็โทรมากวนตีนแม่อหย่างบ่ หมอก็เหนื่อยพวกพยาบาลก็เมื่อย พวกคุณอีกบ้านก็ไม่ได้ครับหมอพยาบาลกับครอบครัวเนาะ สู้กันทั่วประเทศเด้อ ไอ้ว่าคันว่า คันมีหมอรักษามานี่คันรักษาเบิดทั่วโลกประเทศแล้วข่อยตายผู้เดียวข่อยยอมเลย
สาวิกาแดนส่งเสียงหน่อยเร็ว
อ๋อ ผมอยู่ทุ่งเขาหลวง FC เด้อครับขอบคุณค่ะชัยมงคลบุญคองหมู่บ้านเมื่อก่อนเนี่ยก็มาตั้งทุ่งเขาหลวง
พี่น้องเอ๋ยกับเราพวกหมอลำทำดียังในช่วง
เป็นหมอลำดีแล้วดูแลแล้วมีรอยยิ้มทุกคน
ก็เราไรน้ำใจตีกันตาย
ดีอยู่
ชี้มากับพวกหมอลำทำใจไว้ให้นิ่งหมอลำซิ่งเหนื่อยกันหนักหนา
ข้างสมมติเบิ่งเมืองเขาไถนะ
เวลากับผลออกมาพาตีกันมันไม่ดีเรื่องของตีฉันว่ามันต่างหากนะจ๊ะเรื่องของปากไม่พูด
ไปเบิ่งหน้าก่อนเขาไถหน้าแล้วไป
ไม่บอกใช่ไหมคะตีกันมาแล้ว
โอ้ คิดฮอดเต้ายองบ่แม่ซี่คิดฮอดลูกอยู่ สู่ไปพร้อมกันเฮา ทุกคนครับพี่เกษม อุดหนุนหมูแดดเดียวน้องแดนเซอร์1 โล 350โอ้ยขอบคุณพี่เกษมมากนะคะขอบคุณหลายๆเด้อ
อยู่คนเดียวด้วยยืนหนึ่ง
โอ้ ขอบคุณพี่เกษมนะคะอุดหนุนลูกน้องอันแดนเซอร์หนูเด้ออันนี้ก็เลย100 200ก็เป็นเงินเป็นคำ100เขาอยู่ได้ประมาณ3 วันนะคะ3 วันเพราะว่ากับข้าวกับน้ำเขาจะไม่ได้ซื้อเขาจะซื้อแต่พวกแปรงสีฟันยาสีฟันเครื่องผงซักผ้าอยู่ในบ้านพัก ช่วงนี้ ช่วงโควิดนี่จ้า กาด เรียกตัวเด็กน้อยอยู่ บางอาทิตย์ก่อนนี่โจอี้ก็ซื้อมาม่าซื้อไข่ซื้อน้ำอัดลมซื้อหยังไปให้กันขอบคุณโจอี้นะ มิตรโจอี้นะครับขอบคุณมาก
คนรอ
เดินทางปลอดภัยนะครับจ้า
อย่างไร
ปลอดภัยละค่ะเพราะมาหน้า หันว่าขี้ตกสาตายเนาะ
น้องขมิ้นขมา อย่างไรดี
เจสีเจ้าไปใส่ จะไปส่งปลาใสส่งแล้วครับส่งเรียบร้อยแล้ว
เจอหมู่บ้านนี้นะ
บ่าย 3เนี่ยคือส่งปลาแห้งแล้วเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่า ปลาบ่าย 2:30นี่ปลาเริ่มจะแห้งสนิทแล้วครับ
แบ่งน้ำใจ และเด็กเขาไม่จ้างแค่เป็นหมอลำแต่เต้นอาจจะร้องก็ให้พี่น้องสนุกแฟนชาลีรู้คอยสู่ให้เห็นเราอย่าเสียเวลามาเป็นให้สุขสันต์เป็นเพื่อนหมอลำแดนเซอร์ให้ซีหาเครื่องเด้งหน่อย
มื้อนี้ลูกชายมีงานแม่ซีแม่ลูกชายมีงานจ้า
โอ้ สิได้บังเอิญปีมายืนเซ่เท ยืนยังเซ่ คุยกันมาหูเรื่องดอกเอาเงิน บอกให้ถ่ายอยู่เงื่อนกับปัญหายังนั่งไม่อยู่ อ่ะปล่อยทำไมสิให้กระได เอาเด้งเด้งหน่อยเรียกแบงร้อยแบงดาวเทียบกันเจอสาวผิวขาวเซ็กซี่ก็ยังเด้งหน่อยแล้วจะได้
มื้อนี้ลูกชายมีงานจ้าเบิ่งคือเก่าเจซี
เรือบอกนี้แม่โตเวลาสวรรค์
นี่อะไร
ในการเป็นคู่ดูแล้วเป็นไอ
เซ็งไปวันๆเบิ่งเกะข่อยเกะเซ็งไปซุมื้อกันหรอก ได้รับแล้วนะคะปลาช่อนแห้งขอบคุณมากนะคะพี่นาวาที่อุดหนุนนะคะ แม่ซี
สามี
ส่งแต่ในเขตบ่ส่ง ทั่วราชอาณาจักรนะคะ มาใส่ลุงยะ มาใส่ตลอด
มาตั้งสองเล่นกันเขา
มาเบิ่งนะ
ลอง
สิมาอยู่น้ำแล้วพี่ เอ้ยยายง่วงว่าพี่อยู่
มาเด้อพี่น้องเด้อด้านหลังมาเด้อมาเด้อ ก็อยู่ไก่
พี่เนนโชคดีที่ พักอยู่ในหอในบริษัทเลิกงานไม่ต้องออกข้างนอกโอ้ยดีมากค่ะพี่เนียน แบบนี้สบู่ที่ฟันผงซักผ้า ไปให้น้องแดนเซอร์น่าจะดีครับโอ้ยขอบคุณมากนะคะ
จำให้ได้แม่บ้านนาที่สอบไว้บ่ผ่านกูยังเป็นเตาลา เตาลา มีงานอยู่เด้อสาวแดนเซอร์มาในหัวตาแนวใดเปล่าจนจะเข้าไป ที่ชิดใจ สามี ว้าว ได้แน่นอน ยกไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้า เราเปลี่ยนจังหวะหน่อยแล้วกันนะคะ
บ่ได้บอกมันไถอันนั้นอันนี้มาไถกันเที่ยอีกโอ้ย
เจ้าเด้อพี่น้องเด้อ
ไปใส่ ไปใส่จ้าแม่ ลูกชาย
เจอสาวสวยยิ้มหวานๆเจ้าเฮงเฮง
หยิบลอตเตอรี่ให้แม่รักแล้วเด้อ73แม่นจ้า ค้าขายมันมาเด้อสาธุเด้ออีหล่าเอ้ย
จับซื่อๆจับซื่อๆอย่าดึงขาหัวสิซัก
แม่ไปใส่มาเมืองอันเขาไถหน้า
คุยกันบ่หูเรื่องได้มาเหมือน ทำไมต้องเรโซน่าทุกวัน
มีม
ช่วยลดเหงื่อนาน 48 ชั่วโมง ถ้าได้อยู่ใกล้เขาก็ช่วยปกป้องกลิ่นกาย ลดว้าวๆวันนี้เรโซน่า Shower Clean แค่ 20 บาท
แม่ต้นยูค่ากูหมดเลย
พี่น้องเอ๋ยไผ่มาเบิ่งอีสานเสากับเศร้าเศร้าอย่าเป่าวะก็ให้มาฟังกับหูก็ให้มาดูกับตาศิลปะวัฒนธรรมยังเลิศล้ำมันสีเสาได้จังไหน
แม่สี่ขายปลา แบบแพ็คใส่กระปุกจ้า ไม่ได้แพ็คค่ะห่อกระดาษส่งเลย
แม่ใส่ล้างถ้วย
โอ้โอ้
ฟังเสียงแซงหวานๆจากอาจารย์อาโนค่ะ
คิดถึง
โอ้ ใจสิขาด ยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆ ยันหาบูดหลายไม่ละเป้าแซกขนาด ผู้ใดผ้าหนาบูด ยิ้มสะตัว เสียงกีตาร์หวานๆจากอาจารย์หมูแดง
มาแล้วแม่เต้าหยอง
หมูหยอง สีผมแล้วแม่ ไม่ได้กินครับ เจ้าอาจารย์หมูแดงเจ้าผู้บ่าวทางเสลภูมิ โทษสับผู้ใดเฮีย รุ่นยังค่ะ
บริเวณมาตัดต้นยูคาออก
โทรศัพท์ซัมซุงนะคะของทีมงานเจ้าภาพ หายผู้ใดเก็บได้กรุณาส่งคืนด่วนนะคะเดี๋ยวสิมีรางวัลให้ แน่นอน เจ้าอาจารย์หมูแดงเจ้า
ขายปลาน้ำเจซีปลาล่าทางในร้อยเอ็ดแซ่บ แป๊บนึงนะจ้า
ผู้บ่าวรูปหล่อโสดค่ะ อาจารย์บัตพลา เจ้าอาจารย์บาทเจ้า ป้าดกองเจ้าโตหันอยู่หันน่ะ โอ๊ย โอ๊ย โสดก็โมค่ะผู้นี้โสดก็โม ลูกเมียบ่มี บ่มีหน่อย ตั้งใจเรียนเด้ออย่าแนมกระดาษหางเครื่องไหล อิหยังละบัดนี้ ย่านมาล่ำหิวข้าวโอเค แต่เขาตำบักหุ่งมานำเด้อ ตำบักหุ่งทอดหมูไปยังสั่นเอามานำให้เขามาแล้วเด้อ เออลาบหมูลาบหมู ให้เขาห่อหนึ่ง พ่ออยู่นั่นล่ะมันลาบแล้วแท้ๆ อ้าวฮัดนี่อ้าวฮัดนี่ฮัดนี่คุณบอสนาดีมามาลำเป็นหมอลำคุณอยู่ปตรีมาพบลูกพบลูกคุณลุงเป็นไทยอาเรือพุทธเดือเดือลำเรือพุทธเดือเดือพอตาบอกว่าเสียงว่าว่าเสียง
คิดถึงจังเลย มาขายปลา มาขาย ปลาล่าน้ำเจซี
อะไร
ปลาล่าทางร้อยเอ็ด
เอาสนุกละลาย
แซ่บดีอ๋อจ้า
เป็นการทำงานผู้ชายไม่ต้องอะไรจะมองนักร้องระเริ่มต้นสาวคนสวยตาสดใสหอเต้นเต้นหอไปหอเต้นเต้นหอไป ไปมันต้องสาว
คิดฮอดไหวเวทีเนาะเจซี
พอนั่งยังเอาปืนต้องคนไรตะก็สี่ห้องสี่เมียงมาสี่ห้องใจยังตั้งคนตั้งห้องสามมือ ข้าวในเรือรันเดีข้าวในเรือฟังสิเซอร์ใจ โอ้โหมาด้านหลังแม่ค่ะค่ะค่ะมีรักกับเป็นมาของเงินแล้วแม่กับควายยังยืนฉลอยมาสิเกิดนี่เราว่าจะว่าบุกเกิดบัวได้บุกเกิดบุกเกิดตั้งแต่เกิดไอ้เอามาตาสาวไอ้ข้างหลังคงเจ็บเราบอกมีมันทำมือตามมาละมาให้ตรงตาย ตายตายตายสีคิวใส่นะกันมาแล้วว่าใจยังว่ากันไปว่าใจยังว่านี่นะ
สวัสดีค่ะกิ๊สวัสดีสงกรานต์นะคะ
ดูหน่อยคอยบอกไปกู สำลี สำลีฟังหมอลำที่ละบ้านเฮาอีสาน มีการมีงานรอหน้ามีการมีงานรอมามีงานคนรอที่ดาขอเจ้าเป็นกันมา เอามัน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 เอามัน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  สูงกันเป็นไม่วันไปดินแล้วบ่แข็งแข็งอย่าเป็นแฟนดาววันมูเจ้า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 เราเบียยาเซมอนแค่เดียวพอมูให้ห้องเอาหมอกันสีเจ้าละสิตามเมียจังน้อยบังบ่แม่แฟนบางดอยบ่ได้ห้องมาต้อยบางดอยฟังละบ่แต่ละบ่ให้ห้องแม่ดาวไม่รู้อะไร แต่ดาวไม่รู้ไอ้ ถ้าตาหักลงสักงำถ้าตาหักลงสักงำยังบ่ลำมันดีเด้เด้ยังบ่ลำมันดีเด้ มันดี เด้
เจสีปลาร้าสับขาย น้ำสิได้สั่ง ขายปลาร้าสับ โอ้ย แม่เอ้ย มาหาเรื่องยากข่อยเถอะเนาะ
รู้สึกอยากกินไอติมขึ้นมาทันทีเลย
แม่เอาปลาไปส่ง บ่ลูกบ่จ้า ลูกสิมาเอาเองจ้าวันที่28นะจ้า เอาไปสำนีก้อนกันเลยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย